สวัสดีครับทุกๆคนก็ตามคำขอนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถ MG3 ขับมาแล้ว 5 ปีนะครับ ครบ 5 ปีพอดีเลยนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าของผม ตอนนั้นที่ผมรีวิวหลังใช้มา 1 ปี ก็นื่นเลยนะครับ ขอบอกเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยไม่ใช่ผู้รู้กูรูรถอะไรทั้งนั้นนะเป็นคนใช้ธรรมดาใช้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นจะไม่มีข้อมูลลึกอะไรขนาดนั้นนะมีอะไรผมก็จะพยายามใส่มาให้หมดเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะ ถ้าใครอยากรู้ลึกก็กดผ่านไปเลยนะครับ คลิปนี้ไม่มีอย่างแน่นอนนะ ก็จะเป็นรีวิวบ้านๆเหมือนเดิมนะครับ เอาละอันนี้ก็คือรถที่ผมใช้มาแล้ว 5 ปีพอดีเลยนะครับ ไม่ได้ล้างนะก็โทษที ค่อนข้างที่จะมีฝุ่นเยอะ นะครับโอเคมาให้ดูตัวรถก่อนนะครับ ก็ยังเดิมๆนะครับ ผมใช้แบบเดิมๆ ไม่ได้มี เปลี่ยนหรือตกแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนรถ ด้านนอกนะครับโอเคก็จะเห็นนะครับว่าผมเนี่ยได้เปลี่ยนกระจกเป็นดำแล้วนะครับ ปกติจะใสมากกว่านี้นะครับก็เพราะว่า รถด้านนอกให้มัน ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ตอนที่ติด สว่างกว่านี้ข้างในมันร้อนมากนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นดำทึบแบบนี้นะครับ ก็ช่วยได้นิดนึงนะครับ ดีกว่าเดิมนะครับผมมาต่อตรงที่ด้านนอกอีกหน่อยนะครับ ยางนะผมเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกลางเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งน่าจะใช้เวลาประมาณ 4 ปีครึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเปลี่ยนล้อที่เปลี่ยนนี่ก็น่าจะประมาณถ้าจำไม่ผิด 16,000 มั้ง4 เส้น 16,000 17,000 ด้านนอกน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ <laughs> ขี้นก ด้านนอก รีวิวขี้นกด้วยนะครับโอเค ด้านในนะครับก็ยังปกติดีนะครับ ไม่มีเบาะก็ไม่ได้ขาดอะไรนะ นี่ นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิมนะ โอเค อันนี้คือด้านหน้านะครับ ก็ไม่มีอะไรขาดอะไร เพราะว่าผมใช้แบบ เป็นแบบไม่ได้ใช้เยอะแยะอะไรมากมายนะ เอาแค่มาขับนะครับ โอเค อันนี้โลโก้ร้านเอามาแปะเล่น <laughs> โอเค มาดูนะครับ ตอนนี้ขับไปกี่ไมล์แล้วนะครับ 5 ปี ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ผมจะอ่านให้ดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขับไปแล้ว 65,980 กิโล 5 ปีใช้ 60,000 ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมใช้รถไม่ได้ คือแบบใช้แค่ขับไปไม่ได้ไกลนะฮะขับอยู่แถวบ้านเท่านั้น มันก็เลยได้แค่ 60,000 คนอื่นผมไม่รู้ว่ามันได้ เท่าไหนนะก็ตามนั้นนะครับซื้อมาใช้แค่นี้นะไม่ได้ ใช้อะไรมากมายส่วน รถนี้ก็เคยบรรทุก ของด้วยนะครับเพราะว่าผมซื้อของ มาก็เคยบรรทุกประมาณ200 กิโลอะไรเงี้ยมา ไว้ข้างหลังนะครับเต็มหลังนี่เลยนะครับ เต็มด้านหลังนี่เลยเปิดเบาะออกมาเนี่ยครับ เบาะมันเปิดมาได้ด้วยนะถ้าใครไม่รู้นะครับ ส่วนจะมีคนถามว่ารถเนี่ยมันจะมีเสียงลมเข้า ใน ความเร็วเท่าไหร่คือมันจะเสียงฟู แบบลมพัดเข้ามามันก็จะประมาณ เริ่มประมาณ90ขึ้นไปแล้วมันก็จะเริ่มมีเสียงเข้ามาแล้วนะครับแต่ถ้าขับเบาๆ80 90อะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็จะปกตินะครับแต่ถ้าเร่งความเร็วไปเรื่อยๆลมมันจะเริ่มได้ยินลมด้านนอกเข้ามาแล้วนะครับประมาณส่วนแอร์ก็ยังไม่เคยเสียเลยส่วนเรื่องเกียร์นะครับคลิปที่แล้วที่รีวิวไปเนี่ยที่แบบปั๊บปั๊บปั๊บขับ เปลี่ยนเร็วอย่างนี้แล้วมันไม่เปลี่ยนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มรู้มันมากขึ้นก็คือเราก็จะ เวลาเปลี่ยนเร็วๆใช่ไหมปุ๊บ แล้วมันไม่เปลี่ยนเนี่ยมาถึงหลังปุ๊บแล้วมันไม่เปลี่ยนอย่างเงี้ยเราก็ต้องรอนะครับนิดนึงให้มันเป็นเกียร์ R นั่นเองแต่ถ้าเราบางทีแบบเราสับเร็วปุ๊บมันยังไม่มานะครับ เราก็ต้องรอนิดนึง ส่วนเรื่องเกียร์ที่ผม ใช้นะครับ แล้วก็เรื่องรถกระตุกตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับเหมือนรู้สึกว่าเวลาผมขับไปเรื่อยๆแล้วผม รู้ใจมันแล้วนะครับมันก็เลยแบบไม่มีกระตุกอะไรแล้วส่วนน้ำมันนะครับมันกินมากไหมสำหรับผมผมว่ามันน่าจะอยู่กลางๆนะไม่ได้กินมากหรือประหยัดมาก ก็ต้องบอกก่อนนะครับช่องผมเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์อย่างแน่นอนนะอันนี้พูดแบบ เพื่อนเพื่อนต่อเพื่อนใช้ยังไงเป็นยังไงผมก็พูดไปตามนั้นนะเพราะว่าไม่มีการจ่ายไม่มีการ อะไรทั้งสิ้นนะครับสรุปนะครับรถใช้มา5ปีมันโอเคเลยนะครับสำหรับราคานี้แล้วก็พอใจมากที่มันใช้ได้ขนาดนี้เพราะว่าผมก็ซื้อมาขับใช้ขับแค่นี้นะไม่ได้แบบ ใช้สมบุกสมบันอะไรขนาดนั้นนะเอามาขับเฉยๆมันก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับตัวนี้นะข้อมูลคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับมารีวิวประมาณนี้แล้วผมก็ไม่ได้เจาะลึกถึงเครื่องยนต์อะไรมันเป็นยังไงผมคิดว่าถ้าเครื่องยนต์ มันก็ไม่ได้รู้สึกต่างอะไรผมก็ขับ ขับปกตินะไม่รู้นะอาจจะเป็นเพราะว่าผมใช้งานไม่ได้หนักด้วยนะครับมันก็เลยไม่ได้ บุบสลายอะไรสำหรับรถนะครับ น่าจะประมาณนี้นะเอาละก็ยังไงเจอกันในวิดีโอหน้าละกันนะไม่ได้มารีวิวรถอันนี้คือ special เพราะว่าคน request กันมา นานแล้วนะผมก็ยังไม่ได้ทำเพิ่งมาทำนี่แหละ ก็จัดกันไปแล้วกันนะยังไงก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับว่าเป็นยังไงอะไรยังไงก็เป็นข้อมูลหนึ่งจากคนที่ขับรถธรรมดาแล้วกันนะก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่ขับเยอะหรือรู้เยอะกว่านี้ก็ได้นะอันนี้ก็เป็นข้อมูล หนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะครับวิดีโอนี้เอาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะบ๊ายบาย